สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูห้องเรียนของเรานะครับ ทั้ง 3 ระดับชั้นนะครับอ.1 อ.2 และอ.3 นะครับ ที่เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเทอมเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิดนะครับ ก็มาดูเลยครับ นี่นะครับห้องเรียนของเรานะครับ นักเรียนทุกคนก็จะมี ฉากเป็นของตัวเองนะครับ แผงข้างหน้านี่นะครับเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับหนา 3 มิลลิเมตรเราดูวัสดุที่ดูแล้วไม่อันตรายไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่หนักเกินไปนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันได้ นักเรียนนั่งมองเนี่ยจากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเห็นกระดานได้ชัดเจนนะครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องท่อเนี่ยที่ยังบังกันอยู่สภาพห้องเรียนของอ.3 ก็เป็นแบบนี้นะครับพอถึงเวลานอนนะครับ เราก็จะยกฉากตัวนี้ มาเข้ามุมนะครับ เข้ามุมก็จะวางแบบนี้ แล้วก็เรียงต่อกันไปนั้นตรงนี้ทุกอันก็จะมีฉากกั้นหมดนะครับ ก็เรียงต่อไป2กำแพงนู้นนะครับ นี่ก็เป็นสภาพห้องเรียนของอ.3 ซึ่งทั้ง3ห้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นห้องอนุบาล2นะครับ ห้องยีราฟครับ การจัดโต๊ะของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาตามมาดูกันเลยครับ นะครับ ทุกคนก็จะมี ฉากกั้นของตัวเองนะครับของเรามีห้องละ 24 คนนะครับ นี่ครับเราก็ใช้เป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ 3 มิลลิเมตรนะครับกั้นทุกส่วนนะครับ แม้กระทั่งตอนที่เด็กนั่งเนี่ยเราก็วางแผนว่าแม้กระทั่งชะโงกออกมาเนี่ยแผ่นอะคริลิกใสก็ยังป้องกันอยู่นะครับ ความใสของแผ่นอะคริลิกเนี่ยก็ทำให้มองกระดานได้ชัดเจนนะครับ ไม่มีปัญหาผู้ปกครองไม่ต้องกังวลในเรื่องว่าแผ่นจะทำให้ฝ้ามัวหรือว่ามองไม่ชัดนะครับ ต่อไปก็เป็นห้องลูกแกะนะครับสำหรับชั้นอนุบาล1นะครับ ก็มาดูห้องเรียนของเราเนื่องจากนักเรียนยังตัวเล็กอยู่นะครับ ก็นั่งกลุ่มละ5คนนะครับ มาครับติดตามกันเข้ามาครับ ครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับกลุ่มอ.1 เนี่ยจะนั่งโซนเล็กนิดนึง1 2 3 4 5นะครับ เราก็ใช้แผ่นอะคริลิกใสเหมือนเดิมนะครับบาง3มิลนะครับ เรามองแล้วเนี่ยก็เหมือนกับไม่เห็นเลยนะครับมันใสมากนะครับ เราก็สั่งทำเรียบร้อยแล้ว ถ้ารัฐบาลอนุญาตให้เราเปิด ทำการเรียนการสอนได้ก็คิดว่ามาตรการของโรงเรียนเราเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์โควิดได้อย่างแน่นอนนะครับครับ
Lord knows what I am going through. When anything I do, this monkey will do.